ขึ้นว่าพอขึ้นว่าพอ มาอีกพี่น้องครับพี่น้องครับผม มายามป่าอีกแล้วพี่น้องพอตวงว่ามันขึ้น มันอันเทิงหนาวเทิงแดดเอา มารอบเที่ยงพี่น้องรอบเที่ยง มายามป่ากับพอตวง เพิ่นสิมาเอาป่า อยู่ในอัน รอบในไส้หมองเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูเบิ่งดู มันได้ผ่านมาแล้วได้แวะมาเบิ่งว่าสันพอตวงว่า เขาบ่พ่อ เฮ้ยอิหยังล่ะปลาคอติ บ่ทันมาแล้วบ่ได้เอาสวิงมานำ แน่ได้เสยอ่ะปลาสลิด <laughs> งมเอาก็ได้บัดนี้ น้ำมันจะขวดแล้วตะพ่อนี่ ห้วยมาสาสิบ่ดีบ่พ่อ
โอ้ตัวพอลงไป
แต่มันหกเนาะ มันหกครับพี่น้องเนี่ย เบิ่งดูไปจังใดพอเรากำลังลือเบิ่งอยู่ครับพี่น้องตอนนี้ มายามปลาอีกแล้วครับ
เดี๋ยวมัน นอกนอกเขา
ว้ายยังเป็นห่วงตัวทั้งนอกอยู่ <laughs> ไล่ครบตัวทั้งนอกสนั่นอยู่อีพ่อข่อย เอา เบิ่งดูบังแนก มายามแต่หมองเก่านี่แหละพี่น้องอีพ่อว่าปลามันเขาเอ้าได้อยู่ตัวนี้ ว้ายยังดำๆน่ะ
ปลานิ่ม
ที่ ว้าย มีหอดปลานิ่น ดำคือมึกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยมายามไหนหมานยามนั่นปลาสลิดหลายอีหลีครับน้องนี่ สนุกแต่ไม่ใช่ปีขั้ว
กำลังสิเขาว่าปลา
เอาเมื่อก็ได้ขั้วสนั่นเลยนั่นได้มาอีกแล้ว โอ้ย
ปลากำลัง
พอได้ตืมกันเอามีหอดปลาคอบัดนี้ นี่ปลาคอปลาคอนี่ ปลาคอปลาคอได้ปลาคอตัวนึงครับพี่น้องครับนี่ รวยรวยรวยอยู่นี่มีหอดปลาคอครับพี่น้อง นี่ปลาคอปลาเข็ง เอาตัวใดก่อนเอา ใส่ไปอีกมื้อแรงจะมายามอีก โอ้ตัวนั้นมีปลานิ่น ครับ ตัวนี้มีปลานิล
ปลาหมอข้างดำนี่
เป็นปลาหมอข้างดำดิ
<laughs> มาพอพี่บอก
โอ้ คือคือเนาะ
คือเนี่ย
ปลานิ่นละ มันปลาหมอข้างดำมาสั่น เอาเทใส่กระตองเบิ่งดู เออเต เออข่าไปเบิ่นนี่ ข่าเงียงเราสองตัวนะเฮ้ยตะแรดตะแรดอยู่ในนี่อยู่ในไส้นี่
มันลวงไปดิ
อยู่ในไส้ก็มี
แรงยังเขามีแน่ นี่กัน
ใส่ละปลาคอนี่เต็มเลย
มันสิกวนแห้งหมด มันแดดมีกำลังขึ้น
นี่ปลาคออยู่น้องเอ้ย เออบืนกันไปเทิงดีเนาะปลาคอเนาะเออเป็นแนวนี้ไปเพิ่น
กำลังสิอ่อนโอ้ย
มันได้ผ่านมาแล้วก็ได้จอดเอาซะก่อนนะปลาตวงว่า นี่ โหดสิบเลยโหดสิบเลย
เอา ไปเลย ไปใส่แป๊บเดียว
นั่นเห็นบ่พี่น้องตะแรดตะแรดเลยครับ หมานปลาอีกแล้วปลาสลิดล้วนๆปลาคอก็มีปลาเข็งก็ได้ปลานิ่นก็ได้ ใส่ไปอีกว่าสั่นพอแล้ววะ ใส่หม่องเก่านี่ล่ะมันหมาน้ำก็จะเริ่มสิเบิดแล้วพ่อเนาะ
เดี๋ยวท่านตีลง
น้ำมันสิขึ้นมาแล้ว
บุกคนอยู่
เบิ่งดูตัวนี้เป็นจังได ได้เปิดเบิ่งก่อน โอ้ มีหยังบ่นี่
มันลงมาได้
มัน บ่ทันเข้าบ่นี่ ตะเร็ดตะเร็ดอยู่นี่ไหม ปลาน้อย เอา ปกไว้ซะก่อน ให้มันเข้าก่อนตัวนี้
มันไม่ลอยนี่
<laughs> มองเดียวกินเบิดปีพี่น้อง <laughs>
นี่แล้ว
มองใส่ใส่มองใส่รอบมองเดียวนี่กินเบิดปีเลยมองนี่ มายามน้ำไหลถือยามนั่น เพราะว่าปลามันน้ำขวดแล้ว นะครับมันสิขึ้นสิลงมันสิ น้ำมันไหลลงมาทางพี่พี่น้องครับน้ำมันไหลลงมาทางพี่
คือน้ำน้ำถ้าซึ่งมันมุมปีเด้
เออ
ก็ต้องขึ้นไปหาหมองมันมุมปี
มาต้องหาน้ำใหม่เนาะ
แม่น
น้ำตัวนี้เดี๋ยวกระบกแล้วนี่
เดี๋ยวก็บกแหง
น้ำตัวนี้เดี๋ยวกระบกมันก็เลยสิขึ้นมาทางพี่ครับ มันสิไปทางท่อพุ่นตัว มันสิเข้าท่อพุ่น เข้าท่อเพื่อสิขึ้นไปทงพุ่นทงนี่น้ำแห้งมันหูจักได้ปลาก็ดีมันก็เลยสิบืนขึ้น เนี่ยมาใส่ดักไว้นะครับ โตปลางามงามพี่น้องครับใสติ่งลิงดีนะครับเนี่ย ปลาเนี่ยเกี่ยวเขาเนาะบ่ต้องห่วงเนาะนี่งามขนาดเลย ครับถึงปลาคอปลาอีเดือดปลา เข็งปลาสลิดนะครับ ปกไว้อีก ยามมาแรงมายามอีกพี่น้องครับอ่ะโอเค คลิปนี้ขออนุญาตเอาซ้ำนี่แหละพี่น้องสั้นๆน้อยๆกลมๆมายามปลาอีกแล้ว จวดจวดจวด
เอาบ่หนึ่งมันดีๆเด้
ฮะบ่มีผมเปิดบ้างเหรอ
นี่บ่
ให้มันเข่าซะก่อน บ่มีไหมพอ ไม่แต่ปลาหน่อยไหม
อืม
เห็นบ่
นี่ตัว
มาแรกจะเอาเทื่อเดียว อืม นี่ได้ถุงปลาแล้วเฮาบัด หาเหรียญของข้าวอีกแล้วเฮา <laughs> นี่หมานเลยบัดนี่ไป ขึ้นรถขึ้นรถ กลับบ้านกลับบ้าน ได้แนวกินอีกแล้วว่าสัน สนุกขั้วอะไรไม่ใช่ปีเจ้าเอ๊บ พูนป่ามันสิขึ้นมาหนอง มันสิขึ้นมาทางปุ่นครับปุ่น มันสิบืนขึ้นไปปุ่นละ ไป โอเคครับพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ บรรยากาศยามรอบป่า